ปฏิเสธรักเศรษฐีขออยู่ดูแลแม่ ปัจจุบันหลิน นุศราในวัย 45 ปี ยังสวยไม่เปลี่ยน หลิน นุศรา อดีตนางเอกขวัญใจวัยรุ่นยุค 90 หลิน นุศรา ประวันนาแจ้งเกิดจากการแสดงหนังเรื่องเสียดายในปี 2537 จากนั้นก็ฝากผลงานการแสดงในฐานะนางเอกจากละครจากวันนี้ไปให้เธอคนเดียวเสน่ห์บางกอกปีหนึ่งเพื่อนกันและวันอัศจรรย์ของผม และรักต้องลุ้นจากพี่หายจากวงการบันเทิงไปได้สักพัก เธอกลับมารับงานแสดงละครอีกครั้งแถมกาลเวลาทำอะไรไม่ได้ ความสวยอีกเช่นกัน หลินเผยว่าครอบครัวไม่ได้มีฐานะเป็นคนแม่ค้า เรียกว่าลำบากจนก็ได้ อะไรที่พอช่วยแบ่งเบาภาระที่บ้านได้ก็จะทำทำทุกอย่างตั้งแต่ขายของเดินแจกใบปลิวแล้วจำได้ว่าตอนเดินแจกใบปลิวเขาเอาปาใส่หน้าเราเลยจำเอาไว้เลยไปที่แจกมหาลัยคอยดูนะสักวันหนึ่งเราต้องทำงานหาตังค์แล้วจะต้องเรียนมหาวิทยาลัยให้ได้ครองตัวเป็นโสดมาทั้งหมด8ปีตั้งแต่อายุ30จำได้ว่าตอนนั้นทำงานอายุเข้าเลข3ก็บอกตัวเองว่าเลิกทุกอย่างแม้กระทั่งเรื่องเที่ยวอาจจะตอนนั้นอกหักเลยขออยู่สักพักก่อนก็ไม่ได้คิดว่าตัวเองจะพักยาวนะแต่พี่หลินก็มีแผนว่าจะไม่แต่งงานไม่มีบุตรไม่แต่งงานไม่มีบุตรอายุมันเกินแล้วแต่ถามว่าอยากมีไหมอยากมีโดยที่ผ่านมาชอบคนแปลกๆถ้ามาแปลกๆหรืออะไรเว่อร์ๆจะไม่ชอบเคยมีนะรวยขับรถสปอร์ตมารับเราถ้าเป็นผู้หญิงคนอื่นเขาจะรู้สึกชอบแต่สำหรับเราเราไม่ชอบเคยมีอยู่คนหนึ่งขับรถสปอร์ตไปรับเราที่พัทยาเราถ่ายละครอยู่แล้วมาบึ้นๆรถใส่เหมือนมาจากพัทยาเซอร์กิตอะไรแบบนี้ไม่เอาไม่ชอบอีกทั้งยังกล่าวอีกว่าไม่มีอะไรเป็นของของเราอายุมันน้อยลงใช้ชีวิตที่เหลือทำอะไรก็ได้ให้เป็นประโยชน์ต่อตัวเองและคุณแม่ อยู่ดูแลให้มากที่สุด